แอดชนะพล ให้เลขนี้ไม่มาบน งวด หนึ่งธันวาหกสี่ คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูไปแรกนะครับ แนวทาง เลขไม่มาบนงวดนี้นะครับ ของแอดชนะพลนะครับ อาจารย์ให้ เลขดับบนงวดนี้นะครับ ดับบนสี่นะครับ ของแท้นะครับ ที่ดับบนห้าของปลอมนะครับ ปลอมมานะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ กับเลขไม่มาบนนะครับโฉมใหม่นะครับ ของอาจารย์ชนะพลนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับ แนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับ ของอาจารย์สมม่อนชิโร่นะครับ หรือให้เด่นบนแต่ไม่มานะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนสาม หนึ่งนะครับ หลุดหนึ่งนะครับหวยออกงวดที่แล้วออกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ ตามกันตีนะครับ แล้วก็ดับบนห้านะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ กับให้เด่นบนแต่ไม่มานะครับงวดนี้ มาดูแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับ ของอาจารย์ยาทิพย์นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักแปดนะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ยาทิพย์ให้ดับบนทุกหลักหนึ่งนะครับ ดับบนหนึ่งนะครับงวดนี้ของอาจารย์ยาทิพย์เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูแนวทางเลขดับสิบหน่วยบนนะครับ ของใบไผ่สีทองนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับสิบหน่วยบนแปดนะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกสิบหน่วยบนงวดที่แล้วออก หกหนึ่งนะครับ ถามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสิบหน่วยบนสองนะครับ ไม่มีสองมาหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ ของใบไผ่สีทองนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับ ของอาจารย์ประโชตินะครับ และบาย พี พี นะครับงวดที่แล้วอาจารย์ประโชติให้ดับศูนย์ผ่านนะครับ บาย พี พี นะครับ ให้ดับ เจ็ดนะครับหลุดนะครับออกงวดที่แล้วออกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลักสามนะครับทั้งสองอาจารย์นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูแนวทางเลขดับสิบหน่วยบนนะครับของ บาย พี พี นะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับสิบหน่วยบนห้านะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกสิบหน่วยบนงวดที่แล้วออกหกหนึ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับสิบหน่วยบนห้านะครับของ บาย พี พี นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับสิบหน่วยบนนะครับของ บาย พี พี นะครับงวดนี้ มาดูแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับ ของแอดจอยนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักแปดนะครับดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ อาจารย์ให้ดับล่างสี่นะครับก็ดับผ่านนะครับหวยออกล่างห้าเจ็ดนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับบนนะครับสามนะครับ ให้ดับล่างหนึ่งนะครับของแอดจอยนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบนดับล่างนะครับของแอดจอยนะครับวันนี้ มาดูแนวทางเลขดับสิบหน่วยบนนะครับของอาจารย์โกสัมพีนะครับ อาจารย์ให้ดับสิบหน่วยบนผ่านทั้งสองสูตรนะครับ มาดูสูตรเก่านะครับอาจารย์ให้ดับสิบหน่วยบนหนึ่งนะครับ แล้วสูตรใหม่อาจารย์ให้ดับสิบหน่วยบนหกนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับสิบหน่วยบนนะครับของอาจารย์โกสัมพีนะครับงวดนี้ มาดูดับบนทุกหลักนะครับ ของนางฟ้าโซยังนะครับและ ชุดรับกินบนนะครับของอาจารย์โซยุนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับผ่านทั้งสองอาจารย์นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้ นางฟ้าโซยังให้ดับบนทุกหลักหกนะครับ อาจารย์โซยุให้รับกินบนนะครับหกศูนย์นะครับ ถึงหกเก้านะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของอาจารย์อินทร์เทวนครนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลัก ศูนย์นะครับดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออกเจ็ดหกหนึ่ง ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลักเก้านะครับ ไม่มีเก้ามาบนนะครับของอาจารย์อินทร์เทวนครนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับร้อยบนนะครับของอาจารย์อินทร์นะครับแล้วก็แอดดาวนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับผ่าน ทั้งสองอาจารย์นะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับร้อยบนนะครับหนึ่ง แล้วก็สี่นะครับแอดดาวให้ดับร้อยบนเก้านะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับร้อยบนนะครับของอาจารย์อินทร์นะครับ แล้วก็แอดดาวนะครับงวดนี้ มาดูแนวทางเลขดับร้อยบนนะครับของหมูป่านะครับหรือเฮียโกนะครับ งวดที่แล้วหวยออกร้อยบนออกเจ็ดนะครับอาจารย์ก็ให้ดับร้อยบนผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับร้อยบนมานะครับ หนึ่งนะครับสามนะครับห้านะครับแล้วก็แปดนะครับ ไม่มีหนึ่งนะครับไม่มีสามไม่มีห้าไม่มีแปดมาหลักร้อยบนนะครับของหมูป่านะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับสิบบนนะครับของหมูป่านะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับสิบบนนะครับหลุดนะครับหวยออกสิบบนงวดที่แล้วออกหกหนึ่งนะครับ อาจารย์ให้หกนะครับหลุดนะครับตามกันต่อนะครับงวดนี้ อาจารย์ให้ดับสิบบนมานะครับสองนะครับสามสี่หกแล้วก็แปดนะครับ ไม่มีสองไม่มีสามไม่มีสี่นะครับไม่มีหกไม่มีแปดมาหลักสิบบนนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับก็ดับสิบบนนะครับของหมูป่านะครับงวดนี้ มาดูดับสิบบนนะครับของป้าแมวนะครับหรือดับสิบบนดอกแก้วนะครับแล้วก็รักแรกพบนะครับ งวดที่แล้วหวยออกสิบบนออกหกนะครับจารย์ก็ให้ดับผ่านทั้งสองใบนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้จารย์ให้ดับสิบบนมานะครับหนึ่งแล้วก็ศูนย์นะครับ ไม่มีหนึ่งนะครับไม่มีศูนย์มาหลักสิบบนนะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับหน่วยบนนะครับของดอกชบานะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับหน่วยบนเก้านะครับดับผ่านนะครับหวยออกหน่วยบนงวดที่แล้วออกหนึ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับหน่วยบนห้านะครับ ไม่มีห้ามาหลักหน่วยบนนะครับงวดนี้ของดอกชบานะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับหน่วยบนนะครับของดอกชบานะครับงวดนี้ มาดูดับสิบบนนะครับแล้วก็ดับหน่วยบนนะครับสายแข็งนะครับ ของผีแดงนะครับแล้วก็ นักรบอิสระ อิสระนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับ สิบหน่วยบนสองนะครับดับผ่านนะครับหวยออกสิบหน่วยบนงวดที่แล้วออกหกหนึ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับสิบหน่วยบนมาแปด นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับสิบหน่วยบนนะครับทั้งสองอาจารย์นะครับ เลขคงเหลือบนนะครับงวดนี้นะครับเหลือสองนะครับเหลือเจ็ดนะครับเหลือศูนย์นะครับ ก็จะจับคู่กันได้นะครับสองเจ็ดศูนย์นะครับ สองเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์นะครับ แล้วก็สองศูนย์นะครับ ถ้ามาเบิ้ลก็จะมาสองเจ็ดเจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็เจ็ดเจ็ดสองสองศูนย์ศูนย์นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับเลขคงเหลือบนงวดนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลงนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ